เออ มาหาข้ามีธุระอะไรก็ว่ามา ก็ไอ้หมูสิอาจารย์ มันถูกพวกลูกศิษย์อาจารย์แมวยำซะเละเลย แค้น ฮะ จริงเหรอวะ มันกล้าหยามข้าขนาดนี้เชียวเหรอฮะ ผมเลยมาชวนอาจารย์ ไปคิดบัญชีกับมัน ไปด้วยกันนะครับ อาจารย์ วะก็ไปสิวะ กล้าหยามกูขนาดนี้ กูอาจารย์แดง พร้อมบวกเสมอ ดีเลยงั้นเรารีบไปกันเถอะ โอเค เดี๋ยวมึงรอกูแป๊บ อาจารย์หาอะไร ก็หาเครื่องคิดเลขสิวะ ฮะ เครื่องคิดเลข เอาไปทำไมอาจารย์ ก็มึงบอกกูไม่ใช่เหรอว่าจะไปคิดบัญชีกับมัน เออ กูก็พร้อมบวกเสมอ กูจะบวกไม่ให้หมดเลย ให้มันหมดตัวไปเลยทั้งค่าทำแผลค่าทำขวัญ ไป ไม่ใช่อย่างนั้นครับอาจารย์ตีกันครับตีกัน ต่อยกัน แล้วก็ยิงกันครับ ตีกัน ยิงกัน งั้นมึงไปเถอะ กูไม่ถนัดว่ะ ไอ้เรื่องมีเรื่องมีราวกันเนี่ย กูไม่ชอบ กูชอบปลีกวิเวก มึงไปเถอะ อ้าว ทำไมอาจารย์ ไม่ ดูว่าจะไปบวก จะบวกให้หมดตัวเลยนะเอาเงินมา จะบวกสำนัก แต่ไปมีเรื่องกันกูไม่ไปมึงไป งั้นผมขอของดีป้องกันตัวหน่อยนะครับ ของดีเหรอวะ แป๊บ เอา อะไรครับอาจารย์ตะกรุดเหรอ ก็ผ้าทำแผลยาล้างแผลยาแดง เอามาทำไมครับอาจารย์ อาจารย์แช่งกันเหรอ เนี่ยของดีสุดแล้วนะเว้ย ถ้าเกิดมึงไปเพี้ยงพล้ำมาเลือดตกยางออก มึงจะห้ามเลือดทำแผลทันไหม ตายก่อนหามส่งโรงพยาบาลพอดี ของดีเนี่ยไป เอาของดีของขลังดีกว่าครับอาจารย์ เจ้าของขลัง กูเพิ่งทำแดกไปเมื่อเช้านี่ อะไรครับอาจารย์ ก็ปลาดุกสิวะ ซื้อมาเมื่อวาน ขังไว้เมื่อคืนนี้ เช้ามาต้มแดก อร่อย มึงมาไม่ทันนะเนี่ย ไม่ทันจะได้กิน เสียดาย กูแดกหมดแล้ว ปลาดุก ของขลัง ขังไว้คืนนึง ปวดกระบาลเลยกู ของขลัง โอเคครับอาจารย์ งั้น ผมลาก่อน เออ โชคดี โชคดี ไป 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 ชวนไปไหนไม่ไป ชวนไปมีเรื่อง โอ้ย มึงก็เจ้าคนเนี่ย กูกล้าหรือวะ กูเข้าสำนักผิดหรือเปล่าวะเนี่ย เล่นอาจารย์ไม่ขอเลยไหม กลัวเหลือเกิน